คักคักคักพี่น้องเอ๋ย โอ้ดูหัวน้ำครับโอ้โหยังไม่ได้แต่งกิ่ง <laughs> คักขนาดคักเทน้ำหวานเต็มเอียดเลยพี่น้องไอ้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องน้ำหวานล้นรังครับ โอ้ย สวยจริงๆพี่น้อง จุงกระอเมริกกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พามาหามิ้มครับผมวันนี้มีออเดอร์จากโรงงานครับผม สั่งรังผึ้งมานะฮะเดี๋ยวนี้ต้อง ถ้าเจอรังสวยๆต้องเอาไปด้วยนะพี่น้องแล้วก็มาเจอแล้วรังหนึ่งครับผมใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทาง YouTube แล้วก็เพจ หมอผจญภัยจิมบ้านนอกครับเดี๋ยวจะทิ้งชื่อเพจไว้ให้นะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม วันนี้มีเวลาหา2 ชั่วโมงครับผมไปครับไปพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นรังที่ผมเจอไปแล้วนะครับ เจอตอนเขามาเกาะใหม่ๆนะครับถ้ารังสวยน้ำหวานดีก็จะเอาไปเลยครับ ต้องยกรังไปด้วย โอ้โหหัวน้ำมันจะสดจุ่มกุ้มครับพี่น้องนูนขึ้นมาเบลเลอร์ครับ ฮาร์ด โอ้ยหัวน้ำครับนูน ใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวฮะ ขอวาง กระบอกลงพันแป๊บหนึ่งโอ้โห รังนี้อาจจะใช้ได้เลยครับ สดจุ่มกุ้มครับ โอ้เมื่อวานเราจะล้างกรรไกร <laughs> ไม่ได้ล้าง ก็ไปมันจะเลี้ยงลูกอยู่ครับ ไปมันจะยุ่งกับลูกอยู่ โอ้ยมันไม่ดีกลับพี่น้อง ชิบ ปาดพี่น้องเอ๋ย สวยจุ่มกุ้มอีกแล้วครับรังแรกก็สวยเลยครับ โอ้ยเล็กแต่เล็กแค่รังครับผม ดูดิ โอ้ย เล็กแค่รังครับ ใหญ่บลักกักเลยพี่น้อง มันจะถูกใจลูกค้าอยู่ เอาละ มันจะปลอดภัยแล้ว ดีเลยครับผม นี่ ก็เขียวครับ ไม่รังตัวผู้ครับ โอ้โห สวยอีกแล้วครับ โถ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 ดูครับ คักคักคักพี่น้องเอ๋ย โอ้ดูหัวน้ำครับโอ้โหยังไม่ได้แต่งกิ่ง <laughs> สวยจริงครับผม หัวน้ำดีมาก ไปฮะอันนี้ขอทั้งรังเลยครับผม ไปครับ เอาละครับผม นี่มาดูมีมือสองที่แขวนไว้ครับ นี่ฮะ โอ้ถ้าน้ำหวานสวยนี่ก็แจ่มเลยนะพี่น้อง มิ้มมือสอง โอ้ น้ำหวานเต็มอีกแล้วพี่น้อง เอาละเอาละโอเคครับผม ไม่มีปัญหาอะไรครับ เบาๆครับผม โอ้โหน้ำล้นเลย น้ำล้นโอ้ยย่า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  โอ้น้ำล้นรังสวยครับ ตอนผูกนี่เห็นไหมยังมีเชือกอยู่ ขอยกรังครับผม ปีหนึ่งจะมีคนสั่งสักครั้งหนึ่ง <laughs> สั่งรังครับ โอ้โหแม่เจ้าอุ้ยดูครับ โอ้น้ำหวานล้นอีกแล้วครับผมจะพลิกเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวรังขาดครับ โอ้โหสวยงามจริงพี่น้อง สนอมสนอม โอเคครับผมแพ้ครับสองรังแล้วหมานจริงครับวันนี้ครับ อยู่ข้างทางโล่งๆครับ เนี่ยดูดิ ผมผูกไว้ไม่มีใครเห็นครับ ไม่มีใครเอา อ้าวแก้วครับผมที่พึ่งหลวงอยู่ยัง มิดชิดหน้าโดนตอกไปเฉยเลยโอเคครับผมหาต่อครับ โอเคพี่น้องครับตอนนี้ก็ <coughs> พามาดูมิ้มมือสองที่ผมผูกไว้ครับผม นะฮะผูกไว้แล้วก็ทรงว่าจะมีน้ำหวานนะถ้ามีเหมือนรังที่สองนี่คือแบบ สุโครย มันสุโครยอันนี้ต้องขอแยกขอยกรังไปเลยนะพี่น้องวันนี้มีคนขอซื้อยกรังนะครับผมก็ สนอมอยู่พี่น้องเขาซื้อแค่วันรังสองรังอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองไปโพสต์ขาย ยกรังดูบ้างนะครับผมเพราะว่า หาเงินจ่ายค่ากล้องอยู่ <laughs> ยิงค่าเงินค่าจ่ายค่ากล้องยังไม่พอนะครับผมขาดอีกหลายบาทเลยไปครับผม เอาละครับผม เอาละ ไปกันเลยครับ โชคดีที่ยังอยู่ครับผมโชคดีที่ไม่มีใครมาเห็นครับ หรือไม่ก็ยังไม่มีคนหาครับแต่ส่วนมากเขาหาแล้วนะ นี่ครับผม โอ้น้ำหวานทำน้ำหวานอีกแล้วครับผม นึกว่าจะฟอครับ นึกว่าจะไม่ทำโอ้โหพี่น้องมันดีซะเหลือเกินนะพี่น้องเอ๋ยถ้ารังสวยก็ยกรังไปครับ โอ้โหน้ำหวานพี่น้อง ยาวถึงนี่เลยครับนี่ ป๊อดติโท คักคักขนาด ไม่มีพึ่งหลวงให้ตีแล้วแต่เจอแบบนี้ก็ดีครับ ไม่เป็นไรครับพึ่งหลวงไม่ได้อันนี้ครับไม่ซีเรียสเลยครับโอ้โหไม่ต้องอะไรเยอะเลยครับ เดี๋ยว เหตุผลที่ตีช้าเพราะว่า ผึ้งดุนะครับพี่น้อง ผมก็จะไม่รู้จะอธิบายกับ FC หรือว่าคนดูยังไงนะทางเพจนี่ก็มา บอกว่าผมตีผึ้งกากแท้ พี่น้องเอ๋ย ก็ไม่รู้ว่าจะตียังไงให้เก่งนะตีมิ้มเนี่ย ก็บอกอยู่ว่ามันดุนะครับต้องค่อยๆตีใจเย็นนะครับ ผมบอกตีสู้พี่คนนั้นไม่ได้อ้าว ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> ให้ผมเอาผู้มาตีผมไม่เอาครับ ไม่คุ้มครับต่อยมานี่เจ็บครับเจ็บมาก็โอ้โห เอาละโอ้ น้ำหวานไม่ใหญ่ครับแต่ว่า เต็มครับผม นี่ฮะ โอเค ไป ออกจากตรงนี้ครับ อยู่นานมันอันตราย หลังสวยใช้ได้ครับ เอาละ พี่น้องเอ๋ย มีโอ้น้ำหวานเสียหายครับ ทางนี้อดแล้วพี่น้อง แขวนไว้คือเก่า โอเค เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวไปผูกรังครับไปครับ เจ้าโอ้ยพี่น้องเจ๋ย รังที่สี่แล้วครับผม อยู่ต่ำๆตีง่ายๆครับผม โอ้วันนี้หมานจริงๆพี่น้องเอ๋ย อยู่ หลังเป็นป่าอ้อยยังไม่ได้ตัดเลยถ้าตัดจะขนาดไหนโอ้โห รังใหญ่ด้วยหัวน้ำในนูนขึ้นแบบจุ่มๆเลยพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะมีน้ำหวานไหมไปครับ ไปครับผม ไกลยังเนินอยู่นะ ต้องระวังด้วยครับ เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะพี่น้องผมขอไปล้างกรรไกรก่อน มันหนืดเหลือเกินครับ ตรงนี้มีลองลงไหมเอ่ย มันหนืดน้ำผึ้งครับผม โอ้มีอยู่ครับผม ดูดีก่อนเดี๋ยวเผื่อ ลูกอะไรวะเนี่ย โอ้สีสวยจังเลยพี่น้องนี่ ไหนนึกว่าแตน โจ้ยลื่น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  เอาละ เด้งกลับแล้ว <laughs> เมื่อวานไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยครับ ยุ่งกับลูกอยู่ โอเค ไปอุ้ยลื่น ไปครับ ไปมิ้มดีกว่า ไปดูกันว่าจะขนาดไหน ไปครับพร้อมแล้วรังที่สี่ ส่งควันไปก่อน ว้าว โอ้โหหัวน้ำหวานบิดตาสนิทเลยครับ ป๊อด อ๋อนึกว่าเจออีก โอ้โหหัวน้ำ ป๊อดน้ำหวานไหม อู้นี่ระวังนะพี่น้อง มันต้นชะอมเลย แต่ไม่รู้ใช่ไหม ต้นอะไรครับ กิ่งไม้ โอ้ดีที่ตัดสินใจแวะมาครับ วันนี้ว่าจะหาไม่ไกล เลยกลับบ้านเร็วๆครับ ไปเจอหมายดักหนูมาอย่าไปดักหนูพี่น้อง วันนี้จะทันเขาไหม ปาด คักขนาดคักเทน้ำหวานเต็มเอียดเลยพี่น้อง โอ้โห ดูแต่ในเฟซของเพื่อนๆครับเพื่อนๆพี่ๆนะเขาได้แต่รังน้ำหวานแบบเน้นๆแบบนี้ครับ กินเกาะดีครับ โอ้โห เดี๋ยวรังจะขาด เกาะตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนฮะ มีสวนไม่มีนะ โอ้ ยากนิดนึงครับ เอาละโอเคสลัดครับผม โอ้โหสดจุ่มกุ้งครับผม น้ำหวานเต็มเอียดโอ้แล้วหนามก็เกาะหลังผมมาด้วยหาย แม่โว้ย มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้ยน้ำหวานปิดตาสนิทครับแถม ล้นรังเต็มรังเลยครับหัวน้ำหวาน โอ้ยใหญ่จริงๆพี่น้องเอ้ยสวยมากเลยครับรังนี้ ไปแพ็คครับผม ไปต่อครับ เอาละครับผมรังที่6มาแล้วครับรังที่6ครับผม ก็ห่างจากจุดที่เจอว่าประมาณ30กว่าเมตรครับผม 30-40 เมตรก็เดินมาเรื่อยๆพี่น้องป่ามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแค่สั้นๆตรงนั้นครับก็มีกอไผ่ นะจะเดินไปอีกนิดนึง ไก่เขาอยู่ตรงนั้นมันเป็นสัตว์ที่แบบตื่นง่ายนะผมก็ไม่อยากทำแบบ ส่งเสียงดังรบกวนเขาแต่ก็มองมาในกอไผ่ไม่เจอครับปีที่แล้วเคยได้รังเบลเลอร์เลยอยู่ในนี้ครับ พอมองมาข้างนอกอ้าวมันเป็นไผ่ที่กิ่งมันล้มลงมาครับ มันเกาะอยู่เดี๋ยวไปดูครับน้ำหวานจะดีขนาดไหนเพราะว่ารังไม่ใหญ่ครับแต่ว่าหัวน้ำหวานสวดจุ๊บปุ้มเลยครับผมไปครับหมานอิหลีวันนี้ หา มิ้มมีแต่ตีง่ายๆครับไม่เจอมิ้มรังยากครับผมไปครับละต้องเอ่ยพร้อมแล้วครับผม แล้วก็ไป อื่นตัดก่อนครับ ตัดกิ่งขวางทางก่อน นี่ครับผมข้างหน้าครับ โอ้ อ๋อรังสวยอยู่นะ สวยรังสวยรังสวย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้หัวหวานน่าจะดีนะพี่น้อง ขอ กิ่งเข้าไปครับนี่กิ่งอะไรเนี่ยกระบองเพชรเหรอ น่าจะใช่นะ โอ้โหหาเขายากนิดนึงครับ พุงครับโอ้ย โอ้โหตั้งแต่โดนต่อเข้าไปเนี่ยผมโคตรระแวงอะไรทิ้งขาผมเนี่ย โคตรระแวงเลยครับ ระแวงมากเลยโอ้ยน้อง โดนอีกแล้ว อ้าวเฮ้ย โอเคครับ ติดกิ่งอีก โอ้น้ำหวานมีพี่น้อง สวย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  หัวน้ำหวานไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เต็มครับ คุณภาพครับแก้ว เอ้ย เยอะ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  เอาละโอเค เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ สวยๆงามๆครับไปครับ แยกถุงนะพี่น้อง แยกถุงแยกถุง วันนี้จะเปลืองถุงนิดนึง ครับรังไหน สวยก็ เอาไปทั้งรังครับ เทถุงแตกอีก รังที่7มาแล้วพี่น้อง โอ้โหรังที่7มาแล้วครับ หมันอีหลีพี่น้องอยู่ ต่ำๆเลยติดดิน ใกล้ป่าอ้อยติดป่าอ้อยนั่นแหละตรงข้ามป่าอ้อยเลยครับโอ้โห ถ้าตัดแล้วจะขนาดไหนพี่น้องปีนี้หมาจังเลยปีที่แล้วทุกๆปีที่ผมหมาเนี่ย แทบไม่เคยได้ครับได้แค่รังเดียวตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนิดหน่อยครับแต่ตรงนี้ได้มาแล้ว3รังพี่น้องหมานี่หลีไปครับผมเอาละครับ ใหญ่กว่ารังที่6นะครับผม เลื่อน เอาละโอ้โห ไม่ผิดหวังครับ น้ำหวานสดจุ่มกุ้มอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหปิดตาใหญ่ต่างหาก ใหญ่จุ่มกุ้มอีกแล้วครับ สดใหญ่โอ้โหน้ำหวานใหญ่เกินตรงนี้ครับ รังใหม่ด้วย สวยจริงๆครับ โอ้โห น้ำหวานใหญ่มากโอ้ยอันนี้ติดอันนี้ติด อันนี้โดนน้ำหวานครับ อย่าให้โดนอย่าให้โดน เดี๋ยวตัดออกก่อนครับ โอ้โห สวยเกินพี่น้องเอ๋ย เห็นไหม โอ้โห อากาศอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต แสะรูปสักหน่อยครับ มับ มับโอ้โห มับ มับโอ้โห มีอีกไหม <laughs> แม่เจมจริงๆครับ แล้วตัดกันครับ ค่อยๆเคลียร์พี่น้องค่อยๆเคลียร์ ใจเย็นใจเย็น น้ำหวานแตกครับ ของมีมูลค่าครับ โอ้ย ต้องเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนครับ จับยาวๆไม้แก่ไม้ตายจะตัดยากครับ เอาละ อีกนิดนึง โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ต้องช่วยออกแรงครับ ออกแรงบิด ง้างครับง้างกิ่ง โอ้ย โดนเถาวัลย์มันเกี่ยวเถาวัลย์นิดนึงครับ เอาละโอ้ย ถือว่าจัดอยู่ครับดังนี้ครับ โอ้ ได้ที่ ปาดไม่ ใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องน้ำหวานล้นรังครับ โอ้ย สวยจริงๆพี่น้องรังนี้ก็ขอไปทั้งรังเลยครับ รังนี้นี่ขายรังเดียวเนี่ยคุ้มเลย <laughs> ค่าน้ำมันทั้งอาทิตย์เลยครับ โอ้โหสุดยอดสวยจริงๆครับ ปาดคัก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 ขนาด โอเคครับผม ไป สวยครับผม โอ้โห แจ่มจริงๆครับ แน่นอนแน่นอน หมานยิงวันนี้หลังที่7แล้วครับไปต่อครับ เอาละครับผมก็ออกมาจากหมายที่หาไว้แล้วนะผม นะฮะก็ได้7รังมาเจอตรงนี้อีกรังหนึ่งเป็นรังที่8ครับตรงนี้ผมมาบ่อย มาทีไรก็ได้เรื่อยๆพี่น้องบางครั้งก็อยู่บางครั้งก็ไม่อยู่ มาครั้งนี้อยู่ครับผมมีแล้วนะครับผมเรามาลุ้นน้ำหวานกันว่าเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวรังนี้เสร็จก็ต้องไปแล้วนะพี่น้องต้องกลับแล้ว เดี๋ยวยังไงเขาไปขึ้นไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เพราะว่าหมดเวลาแล้วพี่น้องต้องกลับบ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูรังกันขึ้นยากนิดนึงว่าเป็นต้นข่อยกิ่งเยอะครับ ไปฮะ เอาละ เคลียร์ก่อน เพราะตอนเอาออกจะออกไม่ได้ โอ้โห มดแดงครับพี่น้อง จริงๆควันมันพอแล้วนะ ควันมันพอแล้วแหละ นี่ครับผม ความสวยงามกำลังจะ ปรากฏต่อหน้าท่าน โอ้ยเจ๊นี่เถาวัลย์ นี่ครับผม โอ้ยสวยมาก รังนี้สวยสุดๆไปเลย เอาละโอเค ไงขออนุญาตลงไปก่อนครับ ปล่อยกันไกลลงไปก่อน นี่นะพี่น้อง ไม่เต็มแต่ว่าน้ำมันไม่อยู่ ไปเดินข้างล่างครับ มาแล้วครับนี่ครับผม รังสวยงามอยู่ครับผมโอ้โหถอดไปรอบนอกแล้วครับเห็นไหมเป็นรอยถอดอยู่นั่นนะครับถอดไปรอบนึงแล้ว โอ้สวยงามอยู่พี่น้องเอายากนิดนึงเพราะว่าเป็นต้นกิ่งข่อยกิ่งมันจะเยอะครับผม ขึ้นไปมันจะติดกล้องนะก็ต้องขออภัยเดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้ ได้ฉากที่มีเสียงรบกวนน้อยที่สุดครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลาไปกับรังนี้เลยครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์กดแชร์ด้วยครับผมทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะฮะ เจอกันคลิปหน้าส่วนใครที่สนใจน้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งมิ้มนะฮะก็สามารถทักเพจเข้ามาได้ครับผมหรือว่า เม้นข้อความไว้เดี๋ยวผมติดต่ออะไรไปครับผมไป แต่ถ้าสะดวกก็คือทักเพจมาครับผมไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ